เออ
ปู่ให้ซื้อวันพุธนะ
เออ
แล้วงวดหน้ามันเป็นวันพุธนะแม่นะ
ก็เลยเต้นเลย
นำก็คักแข่ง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  เดี๋ยวโอ้ย
<laughs>
จักจะเอาเท่าไหร่ก็เอาเลย
เออ
เอาคักข้าวสั้นมาแจกมาได้ดอกนี่
เออ
ผู้ละแสนสามผู้คนนี่
ครับผม
เพราะว่าแต่โชคใคร แล้วแต่โชคใคร
ครับผม
ตามสบายเลย
โศกไผเฮาอันนั้นน่ะเนาะโศกไผหมานมันครับ
แม่ใหญ่เอ้ยฉันเนี่ยแหละ มาช่วยกันกิน
เออ
ถามมานี่
โอ้
ได้ยินว่า
ยเห็นปะอันนี้เจ้าก็ไปถึงรางวัลที่หาซะเด้อ
สิ สาธุ
สาธุไปก่อน
มานี่สิบอกข่าวดี
ไป
ไปฟังไปพุ่น
ไปพูด
ครับผมบรรยากาศครับบรรยากาศเนาะ
ไปพุ่น บรรยากาศค่ะที่หอประทับ อันนี้สิบอกข่าวดีคือ
อ่ะ
ครับผม
คุณแม่สมพร
อันนี้เอาไปแลกแบ่งร้อยมา 20,000แบ่ง 20 มา
คุณแม่สมพรแล้วมอบให้ผู้ละแสน
อ
ให้คำแสนหนึ่ง
ื ม
เออให้ 100,000
ให้แม่ลาง
คนคิงลูกหยาบ
ค่ะ
ส่งแสนหนึ่งอันนี้ให้ไปเรียกเอา
หยาบเลยครับ
อันนี้ไปเรียกอ่ะ
ผู้ละ 37ใบเงิน26,000 กับ37 ใบ
โอ้ยครับผมครับผม
แต่อันนั้นเขาได้สองต่อสองเด้งพอดีลูกสาว้เขามาเขาเลยให้
โอ ยครับผมดีใจน้ำครับ
เอาให้
สองใบ
ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ฟื้นนะถ้าบ่ฟื้นเนี่ยเผาเลยนะ
เอา
เสื้อไพ่ว่าบ่บอกเมื่อ
สั้นแล้วเออ
ก็จะมา
คืนเนี่ย
เอา
พอดี
รวบรวมเงิน
เอาเอา
เลยเนาะสอง
กันให้
โอ้ดีใจน้ำครับ
ใบให้ลูกเลยเหรอ
เงินกันให้อยู่
เออ
มีแหงแน่บ่เนี่ย
บรรยากาศนะครับบรรยากาศครับ
ปูซอยได้
งาน
ดีใจแกบ่
แล้ว
เออ
รู้บ่บอกแต่
ปู
เออเออ
ซอยได้บ่บ่เนี่ย
เมื่อคืนเนี่ย
งาน
เห็นว่าเสียปูละดี
เป็นไหนย้ำไหน
เออ
เอง
กับปูก็บ่เห็นไห้จักเทื่อเป็นจังได
เออ
อืม
เมื่อวานกระโดดดีใจว่าเราถือ
โอ้ ย
บรรยากาศค่ะ
เปิ้นกอดกัน
ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ
บ่ทันตัวจะเฝ้าอันนั้นบัดนี้ผู้นั้นถือฮอนนาสามตัวอยู่
นู่นเขาได้สามตัวหนาแล้ว
<laughs> โชคสองชั้นครับโชคสองชั้นเอา
อันนี้ยังบ่ได้ตรวจที่ถือรางวัลไหน
ได้กันทุกคนครับผม
แม่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ได้กันทุกคนครับได้กันทุกคนครับ
เดี๋ยวเขาจะตัวจะไปอันนั้นจะไปขึ้นเงินตัวถ้ามันมีอันนั้นเราเพราะเราก็บ่ได้ตัวเราเบิ่งแต่ถ่ายมัน
เอาครับผมครับผม เอา อันนี้แหละครับวาสนาเนาะ
เบิ่งได้ถ่ายนับนับนับมาให้ผู้
อืม
ครับผม
ใดถือก็เอาไป
เออนั่นตัวปูก็ยังว่าถึง
เอ อนั่นเห็นบ่
เฮ้ย
ลอตเตอรี่
นี่ละนี่ละเอา
ได้รางวัลที่
ถือรางวัลที่
น้ำตาไหล
สอง
สองเจ้
เลยครับ
ก็ดีแม่
เออตื้นตันใจแล้วครับเนาะ
เอาเช็ดดีๆเช็ดขี้หูขี้ตาเช็ดดีๆ
ก็ นี่
<laughs> น้ำตาไหลแล้วแม่นาคน้อย
ดีใจหลาย
นาคน้อยอ่ะ
ดีใจครับ
กอดกัน
อ่า
เออ
เพราะว่าปูบอกอยู่ว่า
ใครแย่สุด
ปูจะมีอย่างคุยกับสมพรสมพรเตรียมการมาแต่
เอ
เออ
ตอนเช้าพุ่นตั้งแต่เลขยัง
อครับผม
จะได้ดีขึ้นเอาไปลงทุน
บ่ออกพุ่น
เออเออเออเอา
เอาไปทำมาหากิน
ครับบรรยากาศครับบรรยากาศเนาะ
ดีใจหลาย ปลาบปลื้มหลายเนาะบ่มี
เออเออเออครับผม
บ่ทันได้บอกแกเด้ให้แก
เออเออเออ
บ่บอกให้แกสะใภ้
อันนั้น
โอ้นะครับวัด
เอาไป
ให้แกสะใภ้
ลงทุนกันหากินหาโยกัน
อืม
เออลงทุนบัดนี้
หน่อยเพราะจะได้ดีขึ้น
เออที่นี่
วาสนาเนาะเอา
มันลำบากมาพอแล้ว
นั่นล่ะคุณแม่
สมพ่อ
ให้มันดีขึ้นจักหน่อย
ใจบุญเรามาซอย
เออ
สมพ่อสิได้ก็ให้ได้เนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะ
เออ
โอ้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ
วิทุกวิ
ผมก็ลำบากหลายเนี่ยรถก็ดีเขาจะยึดนะเนี่ย
โอ้ย
เขาจะยึดนะเนี่ย
รับ
เหลือ
ครับผม
14เหลือ14งวดบ่มีปัญญาส่งโควิดมาน่ะนะ
อืมอืมอืม
เนี่ย
โอ้ยหน้าแห้งๆมาหาปูโอ้ยขี่ไป
<laughs> อืม
ดอนปูตาไปไม้พัดวิววิว
นี่กระจายสดมาแล้ว ทีกระทายแล้ว
ครับผม
วิวอยู่ ไปกราบก็บ่เห็น
ครับ
2 ล้านยังมาทาย
ไผกราบขออยู่หั่นล่ะ
เอางวดหลังเอามาให้พวกเราตกตะกอน
เออ
ว่าพวกทั้งนี้เขาลำบากอ่ะแบ่งกันไป
ครับผมครับผม
เอาเวลาจังหวะหนูนั่งเบิ่ง
เพิ่นมีน้ำใจให้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลี
ครับผม
เอาต้องใหญ่ต้องใหญ่ต้องใหญ่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นบ่เชื่อ
ติเฮ็ดน้ำปูเฮ็ดอีหลี อืม
ครับ
อืม
ว่า
ผม
เออ
งวดนี้บ่เอาใหญ่วาง
<laughs> ยัน
ใหญ่เบิ่งวัน
<laughs>
ว่าคักหลาย
โชคดีแน่ๆเนาะได้
ที่
หาเบิ่ง
ทนายต่างหาก
โอ้ เงินสดเงินสดยังสิ
โอ้ยมัน
นี่
เงิน
ปึกไผปึกมัน
เงินสดเป็นกำปันป้อนไปเนาะครับเนาะ
อันนี้สี่ใบ
สองเด้ง
นี่ก็สี่
โอ้
สาธุสาธุค่ะท่านผู้ชม
ยได้รางวัลใหญ่
บรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศ
บรรยากาศที่บ้านแม่ล่างค่ะ
บ่ว่ากัน
ได้สามเด้ง นี่ละแม่นเบิด
เออว่ะมันเป็นเนาะ
สายบุญเพิ่น
งานครับโอ้
แต่ว่าพอตรวจได้ตัวอื่นมัน
เอา
โอ้
อันนี้
ครับผม
ตัวแต่เลขท้ายสอง
ใส่
แต่อันนี้
ตัวค่ะ
คุณลงแห้งไป
26,000
โอ้ครับผม
26,000อันนี้ไปแลกสิได้ 70,000 กว่าโลกก็เป็นแสนหนึ่ง
เออเพราะหมดได้หมุนอยู่ดอก
ครับผม
เป็นแสนหนึ่งให้คนละแสนน่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ 70,000
โอ้ครับผม
ไปคืนเอาเงินเอาเด้อ
อันนี้สิได้74,000อันนี้ 26,000 รวมกันเป็นแสนหนึ่ง
มันเป็นของเก้นะที่ให้เนี่ย
เป็นแสนหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ว่าวันก่อนมันเป็นของเก้เด้อ
อันนี้เรามอบให้แม่ล่างเนี่ย
ครับผมครับผม
เดี๋ยวจะหาว่าของเก้มาแจกกัน
อย่าว่าเด้อแม่ล่างไปตรวจได้แล้ววันที่สี่เขาแล้ววันที่ห้า
อันนี้ของแม่ล่างบ่ค่ะเนี่ย
ครับผม
อันนี้ของแม่
อันนี้
ของแม่ล่างครับ
ล่าง เนี่ยค่ะ
เพราะว่าเวลายืนให้บ่ได้เบิ่ง
อืม
ตาม
ก็มาให้กับคืนไง
แต่ดวงเขาเบิ่งได้ท้ายว่า70มีให้เลยเจ้าของเหลือเนี่ยเจ้าของเหลือ
โอ้ครับผม
อืม
ของเจ้าของต่างหากยังบ่นั่น
ผู้ละคนเพิ่นเข้าใจเพิ่นว่าคือบ่บอกตอนไหนบอก70 ก็เลยว่าบอกเบิ่ง
เออ
YouTube น้ำเจี๊ยบกับมหาเฮงแต่เริ่มต้นมาว่าจังใดอะนะเนาะ
เอากะหลวงพ่อฝันว่าเทท้อง
เออ
ครับผม
ลงหน้าบ้าน70น่ะคือบ่เบิ่ง
ครับ รถ รถเท่ท่อง
ที่ไปเอาจังไหนอีกจะไปเทท้องปานนั้น
ป้ายทะเบียน
เขาถามมาแต่เมื่อ
สมพรยังได้
โอ้
คืนนี่ตัว
อยู่เลยว่าเตี้ย
ย
เออ
โอ้ยโอ้ย
เขาว่าจะ
อาสิ
โอ้ย
มาเซอร์ไพรส์ตอนเช้าเอาไปสั่น
เพิ่นบอกคักแน่ก็ดอก
จักจะบอกกันไหน
เออ เอาเอาให้พี่โศก
เพิ่นก็บอกได้แค่นั้นล่ะ
มันบ่
ให้พี่โศก
เพิ่นว่า
การว่าเทลง
น้ำกัน
แต่ก้อนกันหมดมันเรื่อยให้คนจังล่ะ
เนี่ยมันต้องล่างอย่างเดียวบ่ล่ะ เทลง
<laughs>
เป็นไร
โอ้เด็ก
เก็บ
เอาครับผมเก็บเอา
เอาเก็บบาดเนี่ย
เอาเก็บ
เอาเอา
ไปละแม่นาคน้อยไปยังแม่นาคน้อย
เก็บที่นี่
แม่หนักหน่อยให้สุด
แม่นางน้อยมา
เออ
ดีใจ
หลาย
ทาย
ด้วยค่ะแม่นาคน้อย
เออ
เออ
ครับผม
เดียวกันก็ได้
อืม
เอากองเดียวบ่ได้มันคนละหมวด
เออคนละหมวดก็
เออ ก็สิ
เดี๋ยวก็จะ
เออ
ว่าบ่แม่นอีกติ
ว่าขี่ตัวกันอีกละ
เออ
สิว่าสร้าง
เออ
เฮ้ย
ภาพอีกแม่นบ่
สร้างภาพอีกอะ
อืมครับ
ทำ
จักกี่สร้าง
ผม
เถอะ
หยังเต้นเด้ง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 โอ้
เจ้าน้ำตาไหลเลย
<laughs> เออ
ย
เป็นไง
มา แต่เด้ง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 ว่าจะเอาไป
เออ
เจ้ผู้นี้ได้โชคสองชั้น
โรงพยาบาลบ้าอยู่
เออเขายังว่าเป็น
โอ้
ใส่ว่าโซ่เจ้
ยเป็นบ้าอยู่
อืม
ทางนี้ก็ได้
ได้สามตัวหน้าพร้อมบ่
สามตัวนาบ่ค่ะ
เบิ่งบาดนี้
โอ้
เออ
มัน
อันนั้น
ยวาสนาของเพิ่นครับ
สามตัวนาบ่แม่
โอ้ย
อันนั้นได้สามตัวนาอีกสองใบบ่ทันตัวได้
สามตัวหน้าบ่
จ้า
เนี่ย
อัน
บักเอก
เบอร์ใด
ได้เพิ่มอีก 8,000
บักเอกบักเอกมันไห้แม่ยาย
โอ้
โอ้เก่งเนาะเองก็
377
โอ้ 377 บ่สามตัวหน้า
ใส่แม่ยายเออคักเนาะ
จ้า
377เหรอ
คักเนาะ
จ้า
ดูสิคะเดี๋ยวนะมา
อืม
บ่ทันตัวทั้งหน้าของไทเฮาตัวหน้าทะ
แอดมินดูสิ 16 ธันวา
อันนี้ก็ไปตรวจ
หน้า
โอ้โ
ล้างเอา
เอา
แรก
ห
ขี้ออกดี
หน้าสะหน้าสามตัว
สามตัวหน้าครับสามตัวหน้าก็ได้ได้โชคสอง
ๆเออ เอา
นี่
ชั้นครับ
ขี้ออกขี้ออกวางดีๆไปยัง
โอ้ สาม
วางใหญ่ดีๆเดี๋ยวเพิ่นจะว่าขี้ตัวอีกละเอามา
เออ
<laughs>
ตัวอีกละ
โอ้เงินเป็นฟัน
เนี่ย
มันเป็นฟัน
ปานนี้ยังสิตัว
บ่เอามันมี 4ใบ3ใบเอาเลี้ยงวันที่เนี่ย
ตัวไหนเนาะ ครับผม
เลี้ยง ก็มันถือกอีหลีมันถือก
เดี๋ยวโทรศัพท์
ครับผม
หลายเนาะจักสิว่าจังไส
ใครเนาะ
เพิ่นได้อีหลีเนาะ
นี่ ได้3ตัวนาอยู่ไส
ครับผม
ยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นค่ะ
เออ
เออ
ตรวจเฉพาะ 70ค่ะตรวจเฉพาะ
ที่สามตัวหน้า
เนี่
อ่า
70 ยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นแต่อัน
ย เออ
อืม
นี้ติดเลขหนาบ่ค่ะเนี่ย
เออติดเลขหน้า
จ้าเลขหน้า
คิดเลขหน้าครับ
377 โอ้
ได้
377
ได้หลายกว่าเขาอีก
<laughs>
8,000แม่นบ่เออได้หลายกว่าเขาอีก8,000ค่ะ
โชคสองสั้นครับ
โชคสองสั้นสอง
โอ
อ่าโอ้
สั้นก็ไปเบิ่งเอา
สาธุน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสายบุญ
อ่าอ่า
สายบุญเดินทางมาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้
<laughs> เอาครับผมยินดีนะพัน
โอ้ มาถึง ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีแล้วครับอืมเอา
สาธุค่ะ
เอาขี้เบิ่งดีๆเดี๋ยวที่ว่าเอาไปกวางรวมขี้ดีๆที่น่ะ
ยินวันค่ะ ติด
เอาต้องเอา
บารมีปู แจกให้ลูกหลานเนาะครับเนาะบารมีปู
อุ้ยสาธุน้ำค่ะท่านผู้ชม
เอา
ไปดูพศด้วยเดี๋ยวหา
พศ3 นี่ละพศก็ได้
<laughs> โอ้ย
แท้
ถูกก็คือถูกแล้วเนาะเออ
ถูกก็คือถูกแล้วค่ะ
ไม่มีใครนั่นหรอก
เพิ่นได้รถเท่ทองค่ะเพิ่นค่ะ
โอ้ใครจะว่าบ่ถือก็ตั้งเขาเถอะ
เออ เออ
ไอ้
ถูกก็คือถูก
หลวงพ่อก็บอกว่าเทท้องใส่หน้าบ้าน
แมนแมน
70แล้วการเทลงน่ะบ่ซื้อลาง
โอ้นั่น
คำว่าเทลงนี่จะซื้อหยัง
เออ
อ๋อค่ะที่มา
ท้องอีกต่างหากจะเอาตัวใดบัดนี้
เออ
โอ
โอ้
้
อัน
ไปจิเว้าว่า
ถอยรถเท่ทั้งเงินทั้งทองหลวงปู่เพิ่นว่าน่ะ
เท่ลง โอ
เออ
ป้าย้ทะเบียน170ตัวอื่นบ่มีป้ายทะเบียนแดงพร้อมเพิ่นว่าเพราะว่าแอดมินสัมภาษณ์เพิ่นมื้อนั้นน่ะ
เออ
จ้าจ้า
เออ
มื้อเพิ่นมาทำบุญน่ะมาสังฆหันนะครับ มีตัวเดียว
แต่
พูดแล้วน้องซ้ายก็ไปถืออยู่ภาคใต้อีก170เลยคันนั้นแหละป้ายแดงกันแหละ
โคโล ครับ ครับ
ถือบ่
ถือสองใบสามใบ
โอ้ย
อืมเพิ่นว่าให้170อืม
ที่นี่ก็จะเฮ็ดผ้าป่าไปดอนปู่ตาแล้วก็เฮ็ดผ้าป่าไปไอ้หยังนะวัดหยัง
ออยออยยังบ่มี
เตาไห
เตาไห
ครับผม
อยู่ตรงไหนเนาะบัดเนี่ย
อีกสองกอง
อืม
อีกสองกองสิไปอีกสองกอง
ครับผม ครับผม
โอ้คุณแม่สายบุญค่ะ
เนี่ยสายบุญ
แม่สายบุญครับ
นี่
มาเฮ็ดบุญโดยเฉพาะเลย
อืมอืม
มาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้
มาแต่เช้าพุ่น
เดินทางมาจากทางไกล
<laughs> เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
เนี่ย
มีโชคมีหมาน
เอา
โอ้ยหมานคัก
อืม ครับผมโอ้
เลขออกลาง70ก็เต้นสุดตัว
อืม
โอ
นอนบ่ได้เลยบ่ค่ะต้องมา
้ย ใครว่ามันสิ
ต้องมา
<laughs> เออ
ออก
บ่ค่ะ
บารมีเนาะครับเนาะ
หมู่กับหมู่พวกก็บอกว่าซื้อไว้เด้อ
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไว้มือละใบมือละใบมือละใบว่าสั้น
<laughs>
โอ้บอกหมู่
เออ
บอกหมู่
บอกหมู่เนาะ ค่ะ
มันมีทุนหน่อยก็ซื้อหน่อยแล้วก็ซื้อจัก1,000เด้อยังบ่ซื้อเลย70ลางนี่บอกเขา
ครับ ครับผมอืม
ที่นี่โตบอกตั้งแต่15มื้อที่แล้วเนาะอีก15มื้อโตก็บ่ได้เว้าแล้ว
ล่างอย่างเดียว ค่ะ
อืม
เขาก็ มาฟังอันใหม่เขาก็ไป
อ่า
ส่งคลิปไปให้เขาก็ไปอันใหม่เอาหลอด8008 เนี่ย
<laughs> ครับผม
แต่ว่าสมพรบ่ไปแล้วสมพรใจเดีย้วเนาะ
โอ อืม
ที่ว่าใจเดียวเพราะหยังฮู้บ่
แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
เที่ยวก่อนนู่นมาปั๊บ
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บที่นี่ปูเว้าเลขหยังบุ ที่นี่ล่างปูก็ออก
ครับ
พอออกแล้วแม่หอมหวนน่ะหันหน้าออกมาทางนี้ตั้งแต่งวดที่แล้วพุ่น
ครับ
ลอตเตอรี่เลยขึ้นไปย่างกะย่างแม่เอาหยังเอาเลขหยังบ่ใส่ล่ะเลข70ปูน่ะว่าซั่นว่าเอ้า
อืม
แม่ ทรงตะกี้มันบ่แม่นตัวนี้แม่คือไปถาม 70ว่าซั่นเอ้าบ่ฮู้คือกันแล้วว่าซั่นแม่ก็เอาไว้ซะเดี๋ยวหนูสิไปซื้อตัวนี้แหละก็คุยกัน
<laughs> เออ อืม
พอไปฮอดบ้านแล้วพูนปุ๊บจักอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละ
ค่ะ
ไปฮอดถึงปุ๊บ โอ้ย ให้แม่ร่างทรงถามปู่ให้หน่อยเนาะสมพรสิซื้อเลขเมื่อใดจังสิถูกว่าซั่นถาม
อืม
แต่นี่แม่ร่างทรงเพิ่นก็ถามให้ ถามเหลืออีก3มื้อนี่แหละเลขสิออกให้สมพรซื้อวันพุธเด้อว่าซั่นเอ้าให้สมพรซื้อวันพุธเลขออกวันอังคารมันคือสิถูกแล้วบ่
อื ม <laughs>
เลขออกแล้วให้ไปซื้อมันคือสิเป็นจังไดเนาะว่าซั่นว่า
เออ ไหวเตี้ย
โอ้ยบ่ซื้อดอกวะบ่ซื้อดอกเลขอีหยังก็บ่ซื้อดอกซื้อนิดๆน้อยๆบ่ซื้อดอก ที่นี่ก็พอหวยออกแล้วเป็นยังว่าอีหลีสงสัยเรามาบอกว่าบ่ให้ซื้อเพราะหวยออกวันอังคารคือให้ซื้อวันพุธ
เออ
ที่นี่ไปบอกพอเลขออกปั๊บไปเว้ากับลูกไอ้หนูดูปฏิทินให้แม่หน่อยลูกงวดหน้ามันออกวันไหน
อืม
งวดหน้ามันออกวันพุธแม่
<laughs>
แม่ก็ลุกขึ้นเต้นนั่นสิแหละ
อ่าค่ะ
พอเต้นเสร็จแล้วว่ามันออกวันพุธแม่จะจัดมันไป ศูนย์ว่าสั่นพ่อปู่บอกให้แม่ซื้อวันพุธ
โอ
เออ้
ค่ะที่มา
ไอ้ที่ว่าถือกนี่บ่ได้ถือกอีหยังถือกเพราะว่างวดนั้นมาแล้วให้แม่ร่างทรงถามให้
โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาที่นี่ว่าให้ซื้อวันพุธหวยออกวันอังคารคือจะให้ซื้อวันพุธ
คนคิดลุก
ครับผม
ที่นี่หมู่พวกทั้งเบิดนี่จะเล่าให้ฟังเบิด
มันไปตรวจมันก่อนเรื่องหามันถึงรางวัล
ค่ะ
เขาก็ฟังผ่านหูเขาซื่อๆเขาบ่ใส่ใจ
อืม
นี่แม่ร่างทรงก็บอกแม่อย่าลืมนะ70แม่นำเข้าไปนะ
เอ
นำเข้าไป
กูให้ซื้อวันพุธนะ
อ เออ
แล้วงวดหน้ามันเป็นวันพุธนะแม่นะ
ก็เลยเต้นเลย
นำก็คักแข่ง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  เดี๋ยวโอ้ย
<laughs>
จักจะเอาเท่าไหร่ก็เอาเลย
เอ
โอ้ยสาธุ
เอาคักข้าวสั้น
อ
นำค่ะ
มาแจกมาได้ดอกนี่
ค่ะ
เออ
ผู้ละ100,000 3คนนี่
ครับผม
เพราะว่าปู่บอกว่า พอสิให้พอสิซอยถ่าจังน้อยสิซอย
เออ ครับผม
แต่นี่โตเบิ้งคลิปมา6 เดือน คือว่าซุ้ม3คนเพิ่นเนี่ย
อืม
เพิ่นแย่เพิ่นบ่มีรายได้
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีแต่คนโจมตีว่าจังสั่นจัง
มีแต่มาอยู่น้ำปู
เออเออ
ซี่ไอ้ตัวนี่หมาก็บ่ได้ถือกดอกหมาหนาแหงอยู่6 เดือน
ค่ะค่ะโอ้
<laughs>
หมาหนาแหง6 เดือนดอนปู่ตาก็มาเพิ่นก็ดีเบิดดอนปู่ตานั่นไปไหว้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังเอาไก่มาไหว้อีหยังหยังเพิ่นก็ดีเบิดทุกผู้ทุกคน บ่แม่นว่าบ่ดีเพิ่นดีเบิดที่นี่โตนั่นแม่ร่างทรงหอหอนอยู่เลยโอ้ยหมานี่โอ้ยกว่ามาไหว้ปู่อยู่3 เทื่อ
ครับผม
โอ้มาฮอดสิให้ได้เลยติมันบ่แม่นถ้าใจบ่ถึง
เออ
อืม
มันบ่ได้
ครับผม
โอ้ยกลัวสิเข้าบ่แม่นว่าเข้ายากนะเข้าหาง่ายแต่ว่าคำว่าคนเฮานี่เนาะ
ค่ะ
สิให้มันโอ้โหมาฮอดสิให้ได้ไหว้ปุ๊บสิให้ได้มัน
โดครับ
รางวัล
บ่แม่น
ผม
เงินล้านแตกเลยติ
ศรัทธามันบ่มีมันบ่เกิดอีหลีนะ
ครับผมครับแม่นแม่นครับ
มันบ่แม่นว่าอุ้ยคุณถูกแล้วคุณก็พูดได้
เออ
แต่6 เดือนผ่านมาถูกไหมรถก็จะโดนยึดเหลือ14
เออฉัน เออ
งวดไม่มีปัญญาส่งมาเอาไปซะ
นี่ค่ะคำนี้ค่ะ
เออ
อย่าไปใช้ทะเบียนเด้อพี่น้อง
เออ
งามหลายติ
ถูกนะ
<laughs>
บ้านเขาก็สิยึด
โอ้
เออ ฉันก็โดนมากคือกันนะเตี้ย
อีหยังก็โดนหมด
ครับผม
เพราะว่ามันโควิดเนาะ
ครับผม
การค้าการขายการลงทุนอีหยังโดนหมด
ครับผม
ก็โดนโกงกันล้านเป็นล้านแล้ว
ที่นี่เฉพาะว่าทำมาหากินโตก็แย่ พับแน่ม่วนสนามแน่
ครับผม
อันนี้โอ้ยได้เก็บเบิดละ
อ่า
ตั้งแต่มาหาปูนี่
6 เดือนเนาะคุณแม่เนาะ
พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อสิซอยดอกลูกบ่ได้ทางหนึงก็เอาทางหนึงสิลูกพ่อสิซอย โอ้ยไปนั่งคิดกันเวียนหัวพ่อซอยแบบได้พ่อ พ่อซอยได้อีหลีพันวะ
อืมครับผม
พ่อซอย6
ปาฏิหาริย์
เดือนผ่านไปนะบ่แม่นมาหา2 มื้อซอยได้เด้
อันนี้6 เดือนเนาะ
6 เดือน
ผ่านไป
รอให้ได้เนาะคุณแม่เนาะ
รอให้ได้ต้องอยู่ให้ได้บ่คะคุณแม่
อยู่บ่ได้ก็ต้องตายแล้วล่ะ
<laughs>
คุณมาถึงคุณจะเอาอย่างเดียว
เออ
มาถึงจะเอาอย่างเดียวมันบ่ได้เกิดเลยเด้
ครับผม
กว่าจะไปแปลงไปฟันกว่าจะไปเอ้ยมันบ่แม่นได้เลยเด้
อืม
มาไหวค่าน้ำมันรถมาก็ยังผัวว่า ไปซื้อบ้านอยู่อุดรซะสูบ่ถือก็มาบ่แม่นว่าอยากได้เลขนะ
ครับ
อยากมา
ครับผม
ไอ้เลขบ่ต้องอยากได้ดอกเบิ่ง YouTube 800ซองพุ่น
<laughs>
สิเอาตัวใดหลายเป็นหยังแม่นบ่ล่ะ
แมนครับแมน
มันหลาย
<laughs>
ซองไหนก็ดีหมดบ่ได้ว่าบ่ดีที่นี่ตัวสิไปเอาเลขไหนล่ะอีพ่ออีแม่เอ้ยเป็นร้อยตัวแม่นบ่
ครับผม ครับผม
ถ้าโตมาสิปุ๊บมันจะเกิดอีหยังของตัวเองบ้างว่ะ
เออ
อยู่ดีๆหันหน้ามาหน่อยแข็งแรงแข็งแรงมา
อืม
ใส่ละเลขปู70ว่าซั่นว่าอ้าวตะกี้คือบ่เว้าเรียง70 พัดหันหน้าปูออกแล้วคือมาว่า70น่ะคนมันสิได้เห็นบ่
เออ <laughs> เออ
แล้วที่นี่พ่อให้ถาม แม่ถามปูให้แน่โทรมาน่ะ ว่าจะให้สมพรซื้อเลขมื้อใด
<laughs>
ให้ซื้อวันพุธว่าซั่นว่าเอ้าหวยออกวันอังคารจะให้ซื้อวันพุธใครก็จำเลยจำ15มื้อจำบ่ลืมอ่ะ
เออ
เต้นทาแล้วน่ะ
<laughs>
เต้นท่าเน่ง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 เต้นท่าน่ะใครล่ะ
ครับผม เอา
เออโอ้ยเว้าละมวน
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อคุณแม่เพิ่นมีโศกมีลาภครับ
กินได้แม่
ครับผมก็บรรยากาศนะครับ เอาต้องติดตามต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากติดตามช่องนะครับ
จะโทรโทรไลน์ก็โทรไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ของมายัง